สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลในคู่ของไบรตันเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ สถิติ 5 นัดล่าสุดในบ้านของไบรตันนั้นก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นยังไม่แพ้ให้ใครนะครับ เสมอ 3 ชนะ 2 นะครับ ล่าสุดนั้นเสมอให้กับแอสตันวิลล่านะครับ ชนะสเปอร์ เสมอฟูลแลม ชนะแบล็กพูลแล้วก็เสมอกับวูฟแฮมตันนะครับ ส่วน 5 นัดในเกมเยือนของคริสตัลพาเลซนั้นค่อนข้างแย่นะครับ 5 นัดล่าสุดนี้ ชนะแค่ 1 นะครับ แพ้ 3 เสมอ 1 นะครับ ล่าสุดนั้นแพ้กับลีดนะครับ ชนะนิวคาสเซิลแพ้แมนซิตี้ เสมออาร์เซนอลนะครับ แล้วก็แพ้ให้กับวูฟแฮมตันนะครับ ดูจากสถิติในบ้านแล้วก็เกมเยือนนะครับ คืนนี้ไบรตันนะครับ ไบรตันเอาอยู่แน่นอนครับผม